ข่าวดีผู้ประกันตนมาตรา 40 และ 39 เตรียมรับเงิน 24 สิงหาคมนี้รายละ 5,000 บาทครับ ใครยังไม่ทำสิ่งนี้ รีบไปทำนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2564 นายอนุชา โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรอบวงเงิน 33,471 ล้านบาท เยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ในพื้นที่ 29 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดโควิด 2019 ตามข้อกำหนดในเรื่องพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยช่วยเหลือค่าครองชีพคนละ 5,000 บาทครับสำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเยียวยาต้องเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นครศรีราชสีมาครับ ระยอง ราชบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี เพชรบูรณ์ ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี ตาก อ่างทอง นครนายก สมุทรสงคราม และสิงห์บุรีครับ ซึ่งมีประมาณ 6,694,201 คนครับ ประกอบด้วยกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 39 1,436,171 ราย และมาตรา 40 นั้นจำนวน 5,258,030 คนครับสำหรับกลุ่มที่จะได้รับเงินนะครับสำหรับคุณสมบัติที่ได้รับการเยียวยาต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่มีสัญชาติไทยครับ สถานะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ในฐานทะเบียนประกันสังคมที่มีสถานะ A Active ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2564 วงเล็บพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัด หรือณวันที่ 3 สิงหาคม 2564 พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 16 จังหวัด กรณีผู้ประกันตนเพื่อขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในฐานทะเบียนประกันสังคมที่มีสถานะรอชำระเงิน ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ให้ท่านนั้นรีบไปชำระเงินภายในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 นี้ครับ ก็คือวันนี้นั่นเองครับส่วนวิธีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และ 40 จะโอนเงินให้กับผู้ประกันตนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ครับ ที่ผูกกับเลขที่บัตรประชาชนเท่านั้นนะครับ ทางนี้ครม.ยังให้กระทรวงแรงงานเร่งตรวจสอบยืนยันตัวตนของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือตามเป้าหมาย เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน รวมทั้งขอให้โอนเงินให้ช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 10 จังหวัดก่อนระยะเวลาก่อนกำหนดภายในวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เนื่องจากเป็นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่มีสถานการณ์โควิด 39 ที่รุนแรงและได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติตามข้อกำหนดครับ